เฮ็ดกับข้าวกินเอง แซ่บบ่เฮ็ดเองค่ะ ทำกับข้าวกินเองด้วยนะคะนะ วันนี้ได้ทำกินเอง ฮ้อน กินข้าวอะ แกงป่าพูดนะ แกงป่าไก่ใส่ อะไรนะลูกแว้งใส่มะเขือ ใส่กระชาย ไอ้แซง แกงป่าหมูไม่ใช่แกงป่าไก่พูดผิด กินก่อนเด้อ ใส่ผักรวมมิตร มีทั้งถั่วมะเขือพวง มาเลยค่ะใครไม่ได้กินข้าวเย็นมากินพร้อมกันเด้อ เด้อได้จ้ะเด้อ พาเด็กน้อยไปเล่นน้ำเมื่อยแอแน่ม่วนปะ อร่อย อิ่มไหมล่ะ น้องฝนทำกับข้าวกินเองทำ แซนด์วิชไข่เจียวกับผักแม่จ้ะพ่อใหญ่เมื่อย นายก็เลยบอกไปทำกินเอง มาแล้วผู้ใดไม่ได้กินข้าวเย็นหรือกำลังกินอยู่แซ่บๆเลยค่ะเด้อ ถ้าใครผ่านมาช่องนี้ก็จะเห็นช่องนี้ส่วนมากจะเน้นไปการ กินย่างเดียวเลยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ก็จะมีพูดคุยบ้างเดี๋ยวแนทจะออกมาทำคลิปอยู่แต่ ก็นานๆทีเนาะจ้ะเนาะ อร่อย แนทใส่ผักหลายอย่างอยู่ มีมะเขือ พวงถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ แล้วก็อะไรล่ะ พริกไทยบ่ หั่น เป็นอาหารปักใต้แล้วกันเนี่ยแกงป่า ผักรวมมิตร หมู น้องทายกินแอปเปิ้ล เพื่อนกำลังลดหุ่น ไปอยู่บ้านยายหนักข้าวเหนียวหลายน้ำหนักขึ้นเพื่อนว่า ผู้น้องนี่ไม่ค่อยชอบข้าวเหนียวน้ำหนักลด ผู้พี่น้ำหนักขึ้น เจ็บเอวพี่น้องเอ้ยนั่งรถ3 วันติดกัน 3-4 วัน ปวดเอวแบบเนี้ย แน่ใจว่าพรุ่งนี้ อย่ามาชวนไปออกไปไหนเด้อพักผ่อนก่อนปวดเอว ถ้าจะไปไปกัน3 คนพ่อลูกดอก รวด อิ่ม เอาถ้าค่ะแนทพามากินข้าวเย็นกับแกงป่า อะไรอะ สรรพคุณผักหลายอย่าง ที่แนทบอกไปนั่นแหละจ้ะแกงใต้แกงปักใต้บ้านเราเนี่ยนะถ้าใครคนใต้ก็จะรู้จักอยู่แม่จ้ะแกงป่า ใส่ผักหลายๆชนิดอย่างนี้นะ อร่อยเด้ แนททำให้พ่อใหญ่กินแกก็ยังว่าอร่อยอยู่แกว่าอีสานไม่เห็นมีแนทบอกมันเป็น อาหารภาคใต้ทางบ้านแนท แกก็ว่าแซ่บ แซ่บเบิดละเฮ็ดหยังให้กินค่ะ ไปแล้วค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนทตลอดมาเนาะจ๊ะไม่ว่า FC ไทยลาวหรือพี่น้อง ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงในประเทศต่างประเทศนะจ๊ะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ทำอะไรก็ ร่ำอะไรนะค้าขายกิจการรุ่งเรืองว่าไปอย่างนั้นเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณ ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะที่ให้กำลังแรงใจเน็ตตั้งแต่เริ่มต้นทำ YouTube มาจนถึงทุกวันนี้นะจ๊ะเน็ตก็จะ พยายามปรับปรุงแก้ไขเหมือนที่เน็ตบอกว่า มีอะไรก็เข้ามา พิมพ์ใต้คลิปเน็ตได้เนาะจ๊ะถ้าให้เน็ตแก้ไขตรงไหนเนาะเน็ตจะเข้ามาอ่านแล้วก็จะแก้ไขที่หลังเนาะจ๊ะเนาะก็เหมือนเรื่องเสียงเน็ตก็ ซื้อไมโครโฟนมาติดแล้วก็พูดให้มันได้ยินมากขึ้น ถ้ายังมีตรงไหนที่ไม่ดีหรือตกหล่นบกพร่องก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวเน็ตจะเข้ามาทยอย อ่านคอมเมนต์แล้วก็ เอามา ปรับปรุงแก้ไขด้วยจ้ะเด้อเน็ตไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า